หลังจากประสบความสำเร็จในการไปใช้ชีวิตเรียนหนังสือและทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาเกือบสิบปี ดร.เชาว์ เต็มรักษ์ได้หวนคืนแผ่นดินแม่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยหวังว่าจะนำความรู้ความสามารถที่มีมาพัฒนาบ้านเกิด ดร.เชาบอกว่าความแตกต่างระหว่างคนญี่ปุ่นกับคนไทยคือการรู้จักใช้ทรัพยากรให้เกิดคุณค่าใช้แผ่นดินทุกตารางนิ้วให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เมื่อกลับมาที่ประเทศไทยเขาจึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะนำข้อดีของวัฒนธรรมญี่ปุ่นมาปลูกฝังให้แก่เยาวชนในพื้นที่ ดังนั้นเขาจึงใช้พื้นที่สวนที่มีอยู่จำนวนเก้าไร่ จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตนครศรีธรรมราช เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้แก่เยาวชนผู้ที่สนใจอยากจะแสวงหาความรู้และวิถีชีวิตแบบญี่ปุ่น
คนไทยกับคนญี่ปุ่นความแตกต่างก็อย่างเช่นเกี่ยวเรื่องของความละเอียดอ่อน นะครับการมีสัมมาคารวะ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการประหยัด มัธยัสถ์ นะครับแล้วก็จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า ครับจากประสบการณ์ที่ไปใช้ชีวิตในญี่ปุ่นเป็นเวลา ถึงเก้าปี นะครับทำให้ ได้เห็นมุมต่างๆของการใช้ชีวิตของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมาปรับใช้กับ ในเมืองไทยได้ในบางส่วน นะครับอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้พื้นที่ ที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับการก้าวสู่ของความเป็นธรรมชาติที่ชัดเจน นะครับการที่จะผลักตัวเองเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติอันนี้คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญตัวนี้มาก
ภายในสวนลุงเชาจะมีกิจกรรมต่างๆให้เด็กได้เรียนรู้ถึงการใช้ทรัพยากรและพื้นที่ให้คุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นค่ายลูกเสือสำหรับให้เด็กๆทำกิจกรรม ห้องน้ำที่สามารถใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า รวมทั้งการทำแปลงปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ที่สามารถเกื้อกูลกันได้ เช่น การเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อเป็นอาหารปลา การทำนาในบ่อซีเมนต์โดยใช้ข้าวพันธุ์ดีเพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลผลิต รวมทั้งการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตและเป็นวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นซึ่งหากต้องการกินอะไรก็จะปลูกสิ่งนั้นเพื่อเป็นการประหยัด และที่สำคัญคือมั่นใจได้ว่าพืชผักเหล่านั้นปลอดสารพิษ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนญี่ปุ่นมีอายุยืนยาว
ญี่ปุ่นเขาจะกินทุกอย่างที่เขาปลูก นะและปลูกทุกอย่างที่เขาอยากจะกิน นะผมก็นำเรื่องราวมา ผูกออกมาเป็นเรื่องราวของการเกษตรแบบผสมผสาน นะหลากหลาย รั้วของผมที่อยู่รอบรั้วทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นรั้วที่ทำด้วย อวน นะครับภาษาไทยเรียกว่าอวนเนี่ยนะครับซึ่งที่รั้วก็จะมีการปลูกต้นไม้มากมาย เช่นปลูกเกี่ยวกับเรื่องของ ตำลึง นะแล้วก็ถั่วฝักยาว ปลูกแตงกวา ปลูกอะไรที่มันสามารถเลื้อยได้ ข้างๆรั้วก็จะเป็นเกษตรอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าปลูก พืชผักที่สามารถกินใบได้ เช่นต้นเหลียงนะครับแล้วก็ พวกประเภท ชะอม ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ว่าเราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในครอบครัวเราทั้งสิ้นเลย นะครับเหลือแล้วก็ก็แจกชาวบ้าน นะขายได้ก็ขายไม่อยากขายก็เราก็แจกชาวบ้านไปถือเป็นของฝากต่างๆที่เวลาผมออกไปไหนมาไหนต่างๆนี่ได้ครับ
วิถีชีวิตที่รู้จักประหยัดและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดคุณค่ามากที่สุดแบบชาวญี่ปุ่น ซึ่งดร.เชาว์ เต็มรักษ์นำมาเผยแพร่ในสวนลุงเชาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความสอดคล้องตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงแนะนำให้คนไทยนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตมาแล้วกว่าสามทศวรรษ และการไม่ลืมแผ่นดินเกิดทำให้วันนี้ดร.เชาว์ เต็มรักษ์กำลังที่จะเดินตามความฝัน เพื่อทำให้ผืนแผ่นดินที่เคยเป็นสวนรกร้างแห่งนี้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนไทยต่อไป